มีเธอดู
บุ้งบุ้งบุ้งหน้าเหมือนมีเธอแก้มแดงเหมือนกัน
690 บาทค่ะ
แก้มแดงเหมือนกันเลย
690 บาท C cat 622แล้วเขาตั้งใจดูมากเลยอุ้ย
ค่ะ
จีแล้วเอาตัวไหนมีเธอเอาตัวไหน
อือ
มีเธอเอาตัวไหน C 622นะคะ690 บาทค่าส่ง50 บาทเหมาเหมาเอาแล้วเขาเอา
เอาเข้าปากนะไม่เขาแกะนี่มา
อ๋อ
โอเค
ค่าส่ง50 บาทเหมาเหมา
ไม่เป็นไร ใช่
ไหนใครอยากได้ตัวไหนอีกคะ
จะเล่น ไม่เอานะไม่
อันนี้ไหม อันนี้ C
117
117นะคะ240 บาทใช่ไหมพี่นนท์ใช่240
ใช่
บาทนะคะ C 117เป็น monster บีบเนาะแต่อันนี้บีบจนแตกหมดละ
บอลบีบนะ บีบ
เอาไหนอีกคะ มีเธอเล่นรถไฟเหาะไหม อะจึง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 อะจึงอะจึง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 อะจึงอะจึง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 เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไหมอะจึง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 
อ๋อ หัวชนหัวชน
ชอบยิ้มเห็นฟันเลยอะจึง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 อะจึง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 
เออ
ไม่ขายแล้วของอ่ะ
ไปขายแล้วของเล่นเด็กแล้ว
จริงๆไหนอยากได้อันนี้เหรอมีเธอบอกว่าให้ขายอันนี้ค่ะมีเธอชี้ ไหนดูก่อน D Dog 159 D Dog 159ราคา350
เท่าไหร่คะ
บาทมี2ตัวมีเธอช่วยพี่ฟังขายเร็ว350 บาทค่ะ D Dog 1 D Dog 159
อ้าวมีเธอ โยนเลย มีเธอโยนใส่
นี่เป็นแบบนี้แต่ว่าเป็นสีขาวนะคะเป็นสีขาว D Dog 159 350 บาท
อ่ะ
นี่2ตัว D Dog 159เอาไหมคะ มีเธอช่วยพี่ฟังขายก่อนเร็ว350 บาท D Dog 159 350 บาท <laughs> ไหนใครอยากได้อะไรใส่ของดีมู <laughs> มีเธอจะช่วยพี่ฟังขายแล้วทุกคน อันนี้ C 504
อืม ฟัง
เหรอ
มือไวมากเลยนะน่ะ
อันนี้ C 504
ชอบหยิบ
C 504ราคาเท่าไหร่คะพี่นนท์
อืม เขาชอบรื้อของ
หา
C 504ป๊อปมา14 ปี สวยมากสเกลแพนด้ามีไฟด้วยอันเนี้ย เท่าไหร่คะ
เอาไปเลย440ค่ะ
440 บาทตอนแรกไม่ใช่ราคานี้ป่ะ ตอนแรกแพงกว่านี้
ใช่
440 บาทนี่ C Cat 504ลดให้เลยเพราะว่ามีเธอจับ
เหม็นน้ำลายปะฟัง
เนี่ย
เธอน้องเหม็นน้ำลายเนาะ
อยู่
ให้เลย
เอ๊ะเธอไปอาบน้ำไหมลูก
440 บาทเพราะว่ามีเธอบอกว่าให้ขายอันนี้ให้หน่อย C Cat 504นะคะ C Cat
เธอเหม็นน้ำลายเหม็นอ่ะ
504มีเธอมาช่วยป้าบุ๋มขายของไหมนี่มีการกดกระดิ่งให้ด้วยเป็นไงล่ะ C Cat 504 450 บาท เห็นไหมกูกดกระดิ่งให้อะเนี่ย
เออเยี่ยมเลย
ซีแคท 504มีเธอเก่งมาก
เอาเอา
กดกด
เที่ยงเป็นกระเป๋าเอ้ยกระจกป้าบุ๋มไม่ได้
กดอีกที กดอีกที
ตบเลยตบเลย
ติ้ง
เออ
ซีแคท504
ตบเลยเออ
ซีแคท504 เท่าไหร่คะ
เออ
440 บาทโอ้
นี่ฟังเอาตัวนี้ให้เธอ
440 กดแล้วเนี่ยเขาสนุกแล้ว
ฟังเอ้ยเธอเนี่ยน่ะ
ไหน พี่นนท์อันนี้หมดยังคะ
หมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้วเหรอ
มันเหลืออยู่นะลูก
ขายเมื่อคืนเรือเหรอคะ
เฮ้ยเออ
มีหลุดโอนอยู่
อืม ชอบชอบ
เฮ้ยเป็ด V2 เป็ด V2 เฟอร์บี้เหรอ เฟอร์บี้ต้องรอพี่พีทมาทำราคา เป็ด V2 เรายังมีอยู่ปะคะ
มามามา
เป็น V2
นี่ฟังขายของ
อ่ะดึง
หมด
หน่อยเร็ว
ดึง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 
แล้วเป็น V2
one two three ว้าว one two three ว้าว
อาจารย์
เป็น V2 ที่ค่ะ
ไปอาบน้ำดีกว่าไหมเป็นน้ำลาย
เป็ด V2 หมดใช่ไหมคะ
หมดค่ะ